หลังจากที่เรารุ้นกันมาหลายวันนะครับในท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ครับ18 มิถุนายน4เรื่องใหญ่4เรื่องสำคัญครับแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นประเด็นสำคัญเลยที่ต้องพูดถึงครับ ก็คือเราได้เห็นชัยชนะอีกครั้งหนึ่งในยกแรกครับของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี กรณีที่ได้รับการประกันตัวครับในคดีมาตรา 112 ครับการวางหลักทรัพย์เนี่ย 500,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ทั้งนั้นก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะไม่มีใครกล้าฟันธงเลยนะครับว่าจะได้รับการประกันตัว เพราะว่าเรื่องคดีมาตรา 112 นั้นก็เป็นที่รับรู้รับทราบกันดีครับมีคนได้รับการประกันตัวออกมาเนี่ยไม่มาก เป็นสส2คนของพรรคก้าวไกลครับ ขณะที่คนอื่นๆเนี่ยอาจจะมีบางส่วนได้รับการประกันตัวออกมาแล้วสุดท้ายอาจจะไปทำผิดเงื่อนไขนะครับหรือไปทำผิดซ้ำก็ทำให้ถูกถอนประกัน แต่คนที่ยังไม่ได้รับการประกันตัวออกมาเลยครับหลายคนครับอย่างเช่นอานนท์นำพานี่แกนนำกลุ่มราษฎรครับโดนไป3คดีครับ10 ปี 20 วันตอนนี้ยังอยู่ในเรือนจำยังไม่ได้รับการประกันตัวออกมาครับ แต่สำหรับคุณทักษิณเนี่ยแม้ว่าเมื่อวานเราจะไม่ได้เห็นคุณทักษิณนะครับ แต่เราก็ได้เห็นเรื่องราวการขยับขับเคลื่อนนะครับในลักษณะที่ดูจะมีความมั่นอกมั่นใจมาก่อนหน้านี้ครับ นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยประกาศนะครับความพร้อมบอกว่ายังไงไปพบอัยการแน่ๆครับไม่มีการเลื่อนนะครับนะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่จะได้มีโอกาสชี้แจงในชั้นศาลครับสำหรับข้อกล่าวหาเรื่องมาตรา 112 ที่เจ้าตัวบอกว่ามันไม่มีอะไรมากไปกว่าการเป็นผลไม้พิษครับจากการทำรัฐประหารนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ คราวนี้เนี่ยความจริงถ้าเราไปดูนะครับถ้าเราไปดูให้ลึกลงไปเมื่อวานนี้จากสำนวนฟ้องของอัยการครับ เราก็จะได้เห็นครับการเปิดช่องทางเอาไว้บอกว่าหากจำเลยยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว ให้ดูอยู่ในดุลยพินิจของศาลครับ นี่มันเท่ากับว่าเป็นการเปิดช่องให้มีการยื่นประกันตัวได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับ นะฮะอาจจะเป็นสิ่งที่คุณทักษิณเนี่ยรู้หรืออาจจะทราบระแคะระคายหรือมองว่ามันน่าจะมีลู่ทางออกมาในแนวทางอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้ครับนะฮะ ประกอบกับความได้เปรียบครับความได้เปรียบในเงื่อนไขการยื่นขอประกันตัวของคุณทักษิณครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักทรัพย์ที่มูลค่าสูงก็ดีครับ เรื่องที่จะไปไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานก็ดีครับ หรือแม้แต่เรื่องที่บอกว่าจะไม่เดินทางออกนอกประเทศครับ เมื่อวานนี้ก็พยายามแสดงความจริงใจโดยจะวางพาสปอร์ตครับไว้กับศาลนะฮะ เพื่อแสดงจุดยืนนะครับว่าจะไม่เดินทางออกนอกประเทศ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้หนทางมันก็เลยสว่างโล่สำหรับคุณทักษิณนะครับ และยิ่งกรณีการได้รับการประกันตัวเมื่อวานนี้มันไปสอดคล้องกับ ประเด็นวิพากษ์นะครับที่บอกว่ามันเชื่อมโยงกับกระแสข่าวเรื่องดีลลับที่ได้ไปต่อครับจากฝ่ายผู้มีอำนาจเดิมนะครับที่ยังไฟเขียวให้เดินหน้าต่อไปได้ครับเพียงแต่ว่าอย่าล้ำเส้นมากจนเกินไปครับ มันจึงมีนัยยะที่ถูกตีความหมายแล้วก็สะท้อนล่วงหน้าได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าคดีมาตรา 112 ของคุณทักษิณนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันน่าจะมีทางออกในเชิงที่เป็นทางบวกมากกว่าทางลบสำหรับคุณทักษิณก็มีความเป็นไปได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามการได้รับการประกันตัวของคุณทักษิณเมื่อวานนี้ครับมันก็ต้องแลกมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับ ของผู้คนที่มองว่านี่ไงบุคคล VIP ครับ นี่จะเป็นการ ดึงเรื่องนี้กลับมาอีกคำรบหนึ่งครับแต่ที่สำคัญมันมีผลไปถึงเรื่องความไม่พอใจครับของกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับ นะฮะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้สึกว่าทั้งเพื่อนๆของเขาก็ดีครับและแนวร่วมของเขาเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำครับยังไม่มีโอกาสได้รับการประกันตัวเหมือนกับที่คุณทักษิณจะได้ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นประเด็นที่ต้องจับตาในเรื่องนี้ครับก็คือเมื่อวานนี้ทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนครับมีการไปยื่นขอประกันตัวนะครับผู้ต้องขังในคดีการเมืองรวมทั้งคดีมาตรา 112 รวมทั้งสิ้น 12 คนครับ เราพยายามที่จะตรวจสอบอยู่นะครับว่าจะได้ผลแค่ไหนอย่างไรแต่นี่จะเป็นตัวอย่างที่พิสูจน์นะครับว่าเรื่องของการได้รับการประกันตัวเนี่ยจะเป็นไปอย่างทั่วถึงหรือไม่นะครับ นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยฮะสิ่งที่มันเป็นประเด็นสะท้อนออกมาก็คือว่าการได้รับการประกันตัวของคุณทักษิณนั้นมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนครับไม่ใช่ได้มาง่ายๆได้มาฟรีๆครับแต่อย่างน้อยที่สุดคุณทักษิณเนี่ยก็สามารถได้รับการประกันตัวสามารถออกมาขับเคลื่อนงานทางการเมืองต่อไปได้นะครับ คราวนี้ถ้าเราไปลองพิจารณาดูคำร้องอื่นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำร้องยื่น สอยนายกรัฐมนตรีครับของ 40 สวออกจากตำแหน่งนายกนะครับ เมื่อวานนี้เราได้เห็นครับศาลรัฐธรรมนูญยืดเวลาให้อีก 15 วัน สำหรับนายกรัฐมนตรีเพื่อส่งเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมให้กับทางศาลรัฐธรรมนูญ รวมไปจนกระทั่งถึง การให้ถ้อยคำเป็นเอกสารครับ นะฮะน่าจะชัดเจนเมื่อวานนี้ ให้ถ้อยคำเป็นเอกสารในฐานะพยานปากเอกครับก็คือคุณณัฐจารีอนันตสินเลขาธิการคณะรัฐมนตรีครับซึ่งคุณเศรษฐาส่งชื่อเป็นพยานเนี่ยเป็นคนล่าสุดเข้าไปและบอกว่านี่แหละคือคนที่รู้ขั้นตอนรู้กระบวนการตั้งแต่มีการพิจารณารวบรวมนะครับเรื่องราวของคณะรัฐมนตรีก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้า ว่ากันว่านี่เชื่อว่าจะเป็นไม้เด็ดของนายกรัฐมนตรีครับในการที่จะสู้คดีนี้ คราวนี้เรื่องคดี 40 สวสอยนายกเนี่ยเดี๋ยวจะมีการถกกันต่อครับในวันที่ 10 กรกฎาคม สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาเท่ากับว่าขั้นตอนในการพิจารณาอยู่ในชั้นของศาลรัฐธรรมนูญนั้นตอนนี้มันนานกว่าช่วงกรอบเวลานะครับที่มีการพิจารณาคุณ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับกรณีปมการเป็นนายกรัฐมนตรีครบ8ปีหรือไม่ตอนนั้นใช้เวลา 35-36 วันแต่ถ้าถึงวันที่10กรกฎาคมครับ นั่นเท่ากับว่าคดีของคุณเศรษฐาอยู่ในมืออยู่ในชั้นของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมากกว่า คดีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยอย่างน้อย10วันแล้วครับ และจะเพิ่มมากกว่านั้นถ้าหากว่ามีการนัดในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ นะฮะ นี่เท่ากับว่าเป็นเรื่องความชัดเจนถ้าเปรียบเทียบกันเรื่องกรอบเวลานะครับ คราวนี้สิ่งที่มันเป็นประเด็นอย่างหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้ครับคือวันนี้กับเมื่อวานก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ สภาพอึมครึมความไม่ชัดเจนทางการเมืองเนี่ยความเข้มข้นนะฮะดูบรรยากาศเนี่ยมันแตกต่างจากหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมานะครับ กลายเป็นความปลอดโปร่งกลายเป็นหนทางโล่งสะดวกครับที่สัมผัสได้อย่างชัดเจนมันเสมือนกับมีการถอดชนวนออกไปครับ ทำให้บรรยากาศเมื่อวานจนกระทั่งถึงวันนี้มันกลับมาปลอดโปร่งอีกคำลบหนึ่ง คราวนี้สิ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เรื่องหนึ่งครับก็คือการออกมาแสดงความเห็นในเชิงกฎหมายของอาจารย์วิษณุเครืองาม ปรมาจารย์ด้านกฎหมายนี้ต้องยอมรับนะครับ เมื่อวานนี้อาจารย์วิษณุเนี่ยบอกว่าทั้งเรื่องจริยธรรม ทั้งเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตจะเป็นประเด็นที่ศาลจะให้น้ำหนักอย่างยิ่งเลย เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะพิสูจน์เป็นรูปธรรมเหมือนเรื่องอื่นได้ครับ นะฮะอาจารย์วิษณุบอกอย่างนี้ครับบอกว่าเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 ว่าด้วยคุณสมบัติของการเป็นรัฐมนตรีนั้น อาจารย์วิษณุบอกว่านี่สำคัญครับ จู่ๆคนจะไปกล่าวหาใครคนใดคนหนึ่งนะครับบอกว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ตามรัฐธรรมนูญอันนี้อันตรายอันนี้ไม่ได้ครับ เพราะเท่ากับว่าจะเป็นการตัดอนาคตบนเส้นทางทางการเมือง ต้องไปร้องต่อกกต.ก่อนครับ นี่คือสิ่งที่อาจารย์วิษณุออกมาชี้ช่องเอาไว้ครับ ซึ่งก็มีนัยยะ ว่ามันมีแนวทางในการที่จะสู้คดีนี้อยู่ในทีเช่นเดียวกันครับ นั่นมันยังส่งผลไปถึงว่าคล้ายๆกับเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่า ในท้ายที่สุดแล้วกรณีนี้มันน่าจะมีผลในเชิงบวกต่อคุณเศรษฐามากกว่าผลในเชิงลบครับสำหรับการได้ไปต่อบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีครับ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใดๆเกิดขึ้นตามมา ซึ่งถ้าหากเป็นไปตามนี้ครับย้ำนะครับว่าถ้าหากเป็นไปตามนี้นะฮะนั่นเท่ากับว่าทางรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยที่เป็นการนำก็จะประสบชัยชนะในยกแรกอีกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าในท้ายที่สุดต้องขึ้นอยู่กับคำพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญนะครับ นะฮะแต่ทั้งสองกรณีคุณทักษิณและคุณเศรษฐาเดินหน้าต่อได้บนเส้นทางทางการเมืองนับจากนี้ไปนะฮะมันไปแตกต่างจากในส่วนของพรรคก้าวไกลพอสมควรนะครับ เอาล่ะเรื่องประเด็นของพรรคก้าวไกลอาจจะมองต่างมุมกันหลายคนนะครับนะฮะดูจากสัญญาณของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ครับนะฮะก็มีแนวโน้มพอสมควรว่าพรรคก้าวไกลก็ต้องลุ้นกันเหนื่อยแน่ๆครับ ถึงแม้ว่าจะมีการนัดถกกันนัดต่อไป3กรกฎาคมและนัดให้คู่กรณีมาตรวจพยานหลักฐานวันที่9กรกฎาคมครับ แต่ประเด็นสำคัญครับ1ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีการเปิดศาลเพื่อไต่สวนเพิ่มเติมอย่างที่แกนนำของพรรคก้าวไกลต้องการหรือไม่ เพราะอะไรครับเพราะเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ส่งเป็นเอกสารเหมือนกับคดีของคุณเศรษฐาครับ แต่ว่าการส่งเป็นเอกสารกับการให้ปากคำนะครับ ต่อหน้าศาลรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้ก็ต้องไปวัดน้ำหนักกันดูนะครับว่าตรงไหนจะสามารถชี้แจงให้รายละเอียดความน่าเชื่อถือได้มากกว่ากันครับ แต่ที่สำคัญประการหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ มีคำสั่งให้นำพยานเอกสารในสำนวนการไต่สวนคดีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2567 ซึ่งเป็นสำนวนไต่สวนในคดีแก้มาตรา 112 นำไปใช้ในการหาเสียงของพรรคก้าวไกลครับ นะฮะศาลสั่งให้นำมารวมไว้ในสำนวนคดีนี้เพื่อประกอบการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมองได้นะครับบอกว่านี่มันอาจจะเป็นมาตราสั่งครับที่จะทำให้พรรคก้าวไกลนั้นดิ้นลำบากมากขึ้นนะครับ เพราะอะไรเรื่องประเด็นการแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยออกมาแล้วครับมันไม่เป็นคุณต่อพรรคก้าวไกลอย่างชัดเจนนะครับนะฮะ นั่นเท่ากับอะไรนะครับ นั่นเท่ากับว่ากรณีของพรรคก้าวไกลนั้นในอีกมุมหนึ่งก็อาจจะต้องได้ลุ้นกันพอสมควรทีเดียวครับ แต่จะได้ไม่ได้แค่ไหนอย่างไรเนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญอีกเช่นเดียวกันครับ ส่วนคดีสุดท้ายนะครับคดีสุดท้ายนี่สำคัญครับ เรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยบอกว่า4มาตรานะครับของพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสวมันไม่ได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญครับ นะฮะ นี่ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่า สิ่งที่มัน เป็นคำวินิจฉัยออกมา ด้านหนึ่งปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเป็นการปิดกั้นปิดทางครับแนวทางที่อยากจะเห็นการเลือกสวใหม่ นะฮะ โดยกติกาและเงื่อนไขที่จะอาจผ่อนปลนผ่อนคลายและเอื้อประโยชน์นะครับกับผู้คนมากขึ้นนะครับ จากกติกาเดิมที่มันเป็นอยู่นะครับ กลุ่มที่มีความคาดหวังอยากจะให้มีการเลือกสวใหม่เนี่ยก็มีทั้งนักวิชาการกลุ่มคนหัวก้าวหน้าครับกลุ่มนักเคลื่อนไหวในภาคประชาสังคมครับแต่มันถูกปิดตายไปเรียบร้อยครับ การส่งสัญญาณให้เดินหน้าไปต่อครับถึงวันที่ 26 มิถุนายนซึ่งจะเป็นวันเลือกระดับประเทศนะครับนะฮะ มันเท่ากับว่าเป็นการเปิดช่องครับเป็นการเปิดช่องเป็นการเอื้อแนวทางให้กับกลุ่มชนชั้นนำนะครับ สามารถที่จะยังได้ลุ้นอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะได้สเปคของสวนะครับใน ตามแนวทางที่คาดหวังเอาไว้นะครับนั่นก็คือเครือข่ายของกลุ่มบ้านใหญ่หรือว่าเครือข่ายของกลุ่มผู้มีอำนาจทางการเมืองครับ อันนี้มันเป็นประเด็นที่ยังไงยังไงเสียเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงที่จะเกิดขึ้นเป็นไปตามนั้นครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เป็นความหวังสำคัญครับของกลุ่มอีลิทนะฮะในการที่จะรักษาบทบาทรักษาอำนาจรักษาผลประโยชน์ที่เคยพึงมีเอาไว้ผ่านทางสวชุดใหม่ครับ เพื่อเข้ามาทำหน้าที่แทนสสในสายอนุรักษ์นิยมครับซึ่งร่อยหรอยงอย่างชัดเจนครับในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา และครั้นจะไปหวังว่าจะได้สสสายอนุรักษ์นิยมเพิ่มขึ้นในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะยิ่งยากลำบากมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับ พอถึงขณะนี้4เรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในยกแรกเราก็พอมองเห็นแล้วนะครับว่าใครเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะและก็มีโอกาสที่จะได้ในยกที่2ที่3ตามไปด้วยนะครับ ท่ามกลางเรื่องราวข่าวคราวสำคัญที่มันเป็นส่วนหนึ่งของเกมแย่งชิงอำนาจที่ยังไม่จบไม่สิ้นของการเมืองไทยครับ
ครับเมื่อวานนี้มันสมกับที่พี่ประจักษ์เรียกว่าอังคารเดือดจริงๆนะฮะ
ครับ เมื่อวานนี้ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเนี่ย
ครับ
สภาพมันวุ่นวายมันดูจะ อึมครึมอย่างยิ่งเลย
เช็คข่าวกันวุ่นไปหมดเลยนะ
ใช่แต่พอศาลรัฐธรรมนูญมีความเห็นออกมาเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนเลย
ครับ ครับ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆของเมื่อวานจนกระทั่งถึงวันนี้มันต่างกัน จากหน้ามือไปหลังมือพูดง่ายๆครับการเมืองมันไม่ได้เข้าถึงจุดอับอย่างที่เราคาดคิดกันไว้ก่อนหน้านี้แต่ว่ามันก็มีนัยยะที่สอดแทรกและควรจะติดตามอยู่ในทีเช่นเดียวกัน